ที่นี่ กำแพงประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องความเป็นมาของเมืองกระบี่ 28 ช่องกำแพง ตั้งแต่ ครั้ง 340 ล้านปีที่แล้วจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันและอนาคต เป็นกำแพงที่เล่าเรื่องหนึ่งเดียวของประเทศที่ได้บอก ความเป็นมาของจังหวัด ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ตอนสร้างใหม่ๆ ตอนนั้นเรามีความภาคภูมิใจมากและมีตลาดประชารัฐตลาดนัดชุมชนของชุมชนร่วมจิตร่วมใจมาบัดนี้ เวลาที่ผ่านมา ปรากฏว่า เราจะได้เห็นนะครับว่าความสำคัญตรงนี้ถูกมองข้ามไปแล้วก็ปล่อยให้ทรุดโทรม พื้น ผนังร้าวสีที่ลอกออกไปไม่ได้มีการดูแลบำรุงรักษาทั้งที่นี่คือสมบัติของ บ้านเรา ผมจำได้ว่าผู้ว่าประสิทธิ์โอสถานนท์ เป็นผู้อนุมัติงบประมาณของจังหวัดกระบี่ด้วยเงิน 12 ล้านบาท มาถึงวันนี้ ผมจะตอบคำถามท่านได้อย่างไรว่า สิ่งที่ท่าน ได้ให้ความกรุณาอนุมัติงบประมาณมานี้นั้นทำไมเทศบาลเมืองกระบี่ชาวเมืองกระบี่นั้นถึงปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันทรุดโทรมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเชื่อว่าที่บอกว่ากระบี่ไม่ตายนั้นผมบอกนี่ตายอีกชิ้นหนึ่ง เป็นศิลปะเป็นประกรรมที่ตายอีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับว่าต่อไปนั้น ใครจะมาก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนที่ว่าก็ช่วยกันต่อยอดเถอะดูแลดีเถอะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่าน ให้คำคำหนึ่งที่สำคัญ รู้รักสามัคคี วันนี้เราจะเห็นนะครับว่ากระบี่เราเนี่ยที่มีเด็ก ทั้งไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามจีนนะครับแล้วก็คนพื้นถิ่น จับมือกันมาเล่นตรงนี้เรื่องนี้คือความสามัคคีรู้รักสามัคคี แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นอยู่ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของจังหวัด ท้องถิ่นภูมิภาค ปัญหาก็คือเราขาดซึ่งสิ่งนี้ เวลาเขาทำงานอะไรไว้ก็ตามนโยบายอะไรไว้ก็ตามถึงแม้จะดี แต่คนที่มาสานต่อนั้นค่อนข้างที่จะบอกว่างานคนที่ทำมาแล้วฉันไม่เอา เช่นเดียวกันครับ เมืองกระบี่ของเรางานต่างๆที่ทำไว้แล้วนั้นล้วนแล้วแต่เป็นงานที่ดีล้วนแล้วเป็นงานที่มันเสริมสร้างความสวยงามของเมือง ทุกอย่างเป็นสมบัติของเทศบาลเมืองกระบี่ทุกอย่างเป็นสมบัติของชาวกระบี่และทุกสิ่งนั้นเป็นสมบัติของ พี่น้องชาวไทย เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ดูแลรักษาไม่ต่อยอด อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีปัญหาทำให้เมืองนั้นเจริญเติบโตไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะทุกครั้งทุกคราวที่มีการเปลี่ยนผู้บริหาร เราก็มาขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งเราไม่เคยต่อยอดไปแบบ 90 วันนี้ก็ฝากครับว่า ใครจะมาเป็นนายกเทศมนตรีก็ไม่สำคัญ มันอยู่ที่พี่น้อง ชาวกระบี่ต้องตัดสินใจเลือกเอาเองว่าท่านต้องการแบบไหนอย่างไร เพราะเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นบทพิสูจน์แล้ว แต่อย่างน้อยสุดครับ ใครที่เข้ามานั้น ต้องดูแลต่อยอดรักษาดี เพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการทำให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวเขามีความสนใจเข้ามาดูความสวยงาม มาดูประติมากรรม มาดูศิลปะ มาดูในเรื่องของความน่ารักของผู้คนชาวเมืองกระบี่ของเรา อย่าลืมนะครับ ติดตามโกเงาเล่าเรื่อง ทางเพจ และทาง YouTube โกเงาเล่าเรื่อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ